สวัสดีค่ะ ดร.ปทุมรัตน์ ศรีพันธ์ เป็นนักวิจัยสังกัดศูนย์วิจัยโรคติดเชื้อและสารเสพติดค่ะ มีความสนใจในการทำวิจัยเกี่ยวกับระบาดวิทยาทางด้านมะเร็งนะคะ แต่ว่าจะมีความสนใจโดยเฉพาะในเรื่องของมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับโรคติดเชื้อนะคะ ซึ่งได้มีโอกาสในการไปทำวิจัยยังต่างประเทศนะคะ โดยได้รับทุนจาก ยู ไอ ซี ซี นะคะในในการไปทำวิจัยครั้งนี้นะคะ ได้ไปทำวิจัยร่วมกันกับ National Cancer Center Japan นะคะ ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน ในเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี้ค่ะ แล้วก็ทำงานวิจัยในหัวข้อเรื่องมะเร็งที่ไม่พบบ่อยโรคมะเร็งที่พบไม่บ่อยค่ะ เป็นโรคที่ยังขาดความเข้าใจ ซึ่งบางครั้งทำให้เกิดความล่าช้าในการวินิจฉัยนะคะ และก็การดูแลรักษา โดยเฉพาะในแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะคะ การไปทำวิจัยในครั้งนี้ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งที่หายาก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Rare CareNet Asia ค่ะซึ่งการศึกษาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะประเมินอุบัติการณ์ของมะเร็งที่หายากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรก และก็เปรียบเทียบอุบัติการณ์ของมะเร็งที่หายากนี้นะคะในเอเชียตะวันออกด้วยค่ะ โดยใช้ข้อมูลจากข้อมูลทะเบียนมะเร็งระดับประชากรนะคะอย่างไรก็ตามอัตราอุบัติการณ์ของมะเร็งที่พบไม่บ่อยบางชนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นพบได้สูงกว่าในเอเชียตะวันออกนะคะ ซึ่งก็ได้แก่มะเร็งโพรงจมูกและมะเร็งในเด็กบางชนิดนะคะ เช่นมะเร็งตับอ่อนบลาสโตมาในประเทศมาเลเซีย และมะเร็งตา และมะเร็งต่อมหมวกไต เนื้องอกเยื่อบุผิวของอวัยวะเพศชายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งพบว่ามะเร็งที่หายากส่วนใหญ่ที่ระบุในแร RareCareNet ซึ่งเป็น list ของมะเร็งที่พบว่าหายากจากทางฝั่งยุโรปนั้นเป็นมะเร็งที่พบไม่บ่อยเช่นกันในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี้นะคะ นอกจากนี้ในการไปร่วมทำวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ ได้เรียนรู้วิธีการในการแชร์ข้อมูลในแบบที่มีความปลอดภัยต่อความเป็นส่วนตัวของข้อมูลผู้ป่วยค่อนข้างสูงนะคะ โดยใช้วิธี Federated Learning Method นะคะ ก็คือจะใช้วิธีการส่งอัลกอริทึมไปวิเคราะห์ข้อมูลยังเครือข่ายของผู้ร่วมวิจัย โดยที่ไม่มีการส่งข้อมูลของผู้ป่วยออกไปจากแหล่งข้อมูลเลยนะคะ การเข้าไปร่วมเครือข่ายเนี่ยแหละค่ะ ก็คือ เอ่อ ด้วยการที่เราทำงานกับเครือข่ายทะเบียนมะเร็งในประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็พอมีการทำงานกับทะเบียนมะเร็ง ในประเทศไทยแล้วเนี่ย มันก็จะมีการงานประชุมต่างๆ ซึ่งเราก็ได้ไปนำเสนอผลงานวิจัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ สร้าง connection กับประเทศอื่นๆ เพราะว่าเราไปนำเสนอผลงานใน งานประชุมระดับนานาชาติค่ะ แล้วก็ซึ่ง ทะเบียนมะเร็งเนี่ยค่ะ ก็จะมีเครือข่ายทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีเครือข่ายของทะเบียนมะเร็งที่ ที่ ที่ทำวิจัยด้วยกันอยู่แล้ว ที่ ที่ อ่า ฝรั่งเศสด้วยค่ะ ที่ ที่เมืองลียง ซึ่ง อ่า ก็คือทำกับ ไอ แอ ซี อะค่ะ ครั้งนี้ที่ไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ คือเรา เรายื่นไปเองโดย โดยการสมัครทุนของ ยู ไอ ซี ซี ค่ะ ซึ่งเขาก็ให้ไปทำวิจัย สาม เดือนเลย ในงบประมาณที่ ที่ ที่จำกัดอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ เราก็ไปทำงานวิจัยในเครือข่ายที่เรา เราทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าเราใช้ทุนอันเนี้ยค่ะ ไปทำงานวิจัยนอกจากไปทำงานวิจัยที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ก็ไปสร้างเครือข่ายเพิ่มเติมกับประเทศอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนี้ด้วยค่ะ ไปสามเดือนนี้ก็ นอกจากทางด้านงานวิจัยใช่ไหมคะ ก็ ก็ได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับ เครือข่าย เครือข่ายของทะเบียนมะเร็งของที่ญี่ปุ่นเองด้วย แล้วก็ เครือข่ายงานวิจัยทางด้านโรคมะเร็งอะค่ะ ของ ของ ของที่ญี่ปุ่น ซึ่งเครือข่ายทะเบียนมะเร็งของที่ญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างจะมีความ อ่า แน่นแฟ้น แล้วก็ คือเขามีเครือข่ายกันทั่วประเทศเลย คือยังคิดอยู่ว่าถ้า ถ้าประเทศไทยอะค่ะ มีทะเบียนมะเร็งทั่วประเทศแบบญี่ปุ่นเนี่ย น่า เราน่าจะสามารถใช้ข้อมูลมาทำวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็งได้ ได้มากมากมาย แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานประชุมของเครือข่ายทะเบียนมะเร็งที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ เขามีการนำเอาข้อมูลทะเบียนมะเร็งเนี่ยค่ะ มาใช้ประโยชน์ในการวางแผน นโยบายต่างๆ ทางด้านสุขภาพในการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ในการป้องกันมะเร็ง แล้วก็ดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วยค่ะ ซึ่งน่าสนใจมาก ถ้าเป็น ถ้าเกิดว่าพูดถึง งานวิจัยที่ทำอยู่ส่วนมากจะเป็น งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล ในฐานข้อมูลทะเบียนมะเร็งอะเนาะ ซึ่งถ้าเป็นของต่างประเทศอย่างประเทศที่ มันก็มีหลายระดับค่ะ ข้อมูลที่เรานำมาใช้ มันมีคุณภาพของข้อมูลที่ใช้หลายระดับ บางประเทศที่เป็นประเทศที่ high income หน่อย อย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ เนี่ยค่ะ หรือว่าไต้หวันเนี่ยค่ะ เขาจะมี เอา เอาเฉพาะแถบเอเชียเราเนาะ เขาก็จะมีข้อมูลที่ค่อนข้างมีคุณภาพ แล้วก็ครอบคลุมทั้งประเทศ แต่ว่าของ ของเราเนี่ยยังมี ยังมีเป็นแค่บาง บางส่วน อย่างเช่นภาคเหนือเนี่ยที่เป็นข้อมูลทะเบียนมะเร็งที่คุณภาพค่อนข้างดีก็จะมีของที่เชียงใหม่ของเรา แล้วก็ที่ลำปางค่ะ ก็แล้วก็มีบางพื้นที่อย่างเช่นที่ขอนแก่น มหาลัยขอนแก่น มหาลัย สงขลานครินทร์ค่ะ แต่ว่าก็มีความพยายามในการขยายเครือข่ายของทะเบียนมะเร็งในประเทศไทย แล้วก็พัฒนาคุณภาพให้ดี แต่ว่าในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว เขาก็จะค่อนข้าง concern เกี่ยวกับเรื่องการแชร์ข้อมูล เรื่องข้อมูลของของผู้ป่วยอยู่เหมือนกันค่ะ อืม ก็จะไม่ให้มีการใช้ข้อมูล สิบสาม หลักของเลข บัตรประชาชนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมีการใช้เชื่อมข้อมูล ระหว่างระหว่างแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ย โดยใช้วิธีอื่น เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ concern เกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ คือโรคมะเร็ง มันค่อนข้างมีความหลากหลาย ถึงแม้ว่าจะในประเทศไทยเอง ในพื้นภูมิภาคที่แตกต่างกันในประเทศไทยเอง ก็จะมีความหลากหลายของโรคมะเร็ง ในแต่ละภูมิภาคของเอเชียก็เหมือนกัน อย่างที่ที่บอกว่ามันก็จะมีมะเร็งบางชนิดที่พบไม่บ่อยในเอเชียตะวันออก ว่าจะพบเยอะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรา เอาพูดถึงเฉพาะประเทศไทยนะคะ จะมีมะเร็งที่ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อ เอช พี วี เนี่ยที่พบค่อนข้างเยอะในในประเทศเราเนี่ย สูงกว่าเอเชียตะวันออก แล้วก็ยุโรป อย่างเช่นมะเร็งที่เกี่ยวกับมะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็คือยังเยอะอยู่ในในบ้านเรา แต่ว่าค่อนข้างน้อยแล้วในทวีปยุโรป แล้วก็ เอเชียตะวันออก นอกจากนี้ก็ยังจะมีมะเร็งที่มะเร็งที่อวัยวะเพศชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับเชื้อ เอช พี วี ซึ่งก็คิดว่า มีความสนใจอยู่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับเชื้อ เอช พี วี เนี่ยค่ะ แล้วก็ อาจจะมีการขยายผล อาจจะมีการ นึกคิดถึงโครงการวิจัยที่ ที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งที่ที่เกี่ยวกับเชื้อ เอช พี วี เนี่ยค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม YouTube สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ ติดตามกันในช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ